สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนเพลเนาะตอนนี้ก็ถือว่าตอนเพลนะเนาะมันเป็นเวลาสิบเอ็ดโมงแล้ว มาพบกับสลาอีกครั้งเนาะสำหรับมื้อนี้สลาก็สิมา รีวิวบรรยากาศที่บ้านสลาเนาะหลังจากว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนั่นเองเนาะฝนตกแล้วก็ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ว่าดีเนาะสดชื่นนั่นเองบรรยากาศเย็นเพราะปกติอยู่บ้านสลาอากาศจะร้อนเนาะวันนี้สลาสิพาพี่น้องมาชมวิวหลังบ้านนั่นก็คือมาเบิ่งข้าวในนานั่นเองเนาะแล้วก็สลาก็สิพาพี่น้องมากินส้มขากกเลยเนาะพี่น้องโอเคตอนนี้เราก็ไปนำกันเลย เบิ่งข้าวนาเนาะพี่น้อง บรรยากาศหลังที่ว่าฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้มะม่วงโลน สุกแล้วพี่น้อง ว้าย กำลังสุกเลยพี่น้องมันเน่าเบิดเนาะ บรรยากาศ หลังจากที่ว่าฝนตกนั่นเอง ที่นี่ก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้อง เขายังทันสุกเนาะพี่น้องเนาะกำลังถอก ยังเป็นข้าวที่ว่าเป็นน้ำนมอยู่เนาะพี่น้อง ขี้คร้านข้าวทางนั้นเนาะพี่น้องเนาะมันข้าวยาก มาชมวิวธรรมศาสตร์กันอยู่นี่เลย ข้าวในนาจ้า ข้าวทันสุกเนาะพี่น้องหลังจากปีใหม่แล้ว เขาก็มาเบิ่ง ข้าวในนาแล้วก็มื้อนี้สลาสิพาพี่น้อง มากินส้มหมากม่วง แกะเมานั่นเอง <laughs> เพราะมันยังค้างๆเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ สิพาพี่น้องมากินส้มหมากม่วงแล้วก็ มาเบิ่งข้าวในนานํเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้สลาก็สิหาไม้ต่อยหมากม่วงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตากแดด ต่อยมะม่วงกินเนาะพี่น้อง ว้าว เอาบ่ได้จ้ะพี่น้อง ว้าย ออกมา โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้สละกา ต่อยมะม่วงไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เพราะว่ามื้อนี้สละมาคนเดียวเนาะพี่น้อง อาจจะบ่เห็นตอนสละต่อยมะม่วงเนาะ เพราะว่าบ่มีไผจับกล้องให้ นี่ สละต่อยมะม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้หมากหนึ่งเนาะพี่น้อง สละสิกินมะม่วงแกะเมาขางนั่นเอง เพราะว่า เมื่อวานนี้สละไปกินเบียร์มาเนาะ แล้วก็ยังรู้สึกยังเป็นวินๆแถวหัวอยู่เนาะ คือสิแม่นยังเมาค้างอยู่พี่น้อง โอเค ตอนนี้ค่ะมาเบิ่งแจวสละเลย สละตำแจว มาแต่เฮือนนะเนาะพี่น้อง เอามาเบิ่งนำกันเลยจ้า ว้าว มันอยู่ในถุงพี่น้อง ได้จะเอาออกได้บัดนี้ ว้าว หมดไตแล้วจ้า มะม่วงสุกนั่นเอง ว้าวว้าว ออกมา ออกมา มื้อนี้สละสิกินมะม่วงแกะเมาค้างนั่นเองพี่น้อง เมื่อคืนนี่อยู่บ้านสละฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ แต่มิสละคิดว่าโอ้ย อึ่งจีออกบ่สาโคมเมียนเนาะพี่น้อง แต่ที่แท้ฝนตกบ่แห้งเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกค่อยๆหนึ่งพอได้นอนหลับซ้ำ อีกอย่างวัน <laughs> เมื่อคืนนี้สละก็ เมาแน่พี่น้องเลย กินเบียร์สงกรานต์นั่นเองจ้า นี่แจว โอ้ยแจวเป็นตาแซ่บ แจวเป็นตาแซ่บหลายพี่น้อง กินกับมะม่วงที่สลัดตอยมึงหนึ่งนั่นเองพี่น้อง โอเค ตอนนี้สลัดก็สิกินได้แล้วพี่น้องเนาะ โอเคเลยจ้ะ มินิสลัดสิมากินมะม่วง โอเคแล้วพี่น้อง ตอนนี้สลัดก็สิมากินมะม่วงเนาะพี่น้องเนาะ นี่มะม่วงที่สลัดตอยบางหนึ่งเนาะ แล้วก็สิฝานเนาะพี่น้อง ฝานเปลือกมันออก มาเด้อพี่น้องเด้อมากินมะม่วงแกะเมาค้างนำกันเด้อพี่น้อง กินปีใหม่สองสองมื้อสามมื้อเนาะพี่น้องเนาะอยู่ก็เลยมาหากินหมากม่วงกันเองพี่น้อง มากินอยู่กกเลยเนาะพี่น้องเนาะ เก็บมาวันหนึ่งแล้วก็มากินเลยพี่น้อง นี่สลากามากินหมากม่วงคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะ มาสายเดียวเลยจ้ะ อืม หมากม่วงแซ่บหลาย สลาจะกินมะม่วงแบบจะฟานเปลือกออกเบิดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สลาก็สิกินเนาะ กินจั่งใดดีให้มันแซ่บพี่น้อง อ้อ แจ่วเป็นแจ่ว หมากเผ็ดเป็นหมากเผ็ดเลย วันนี้สละมาคนเดียว พาแซ่บสายเดียวเลยจ้ะ ว้าว มากินแห้งเลยพี่น้อง แห้งรู้สึกเมาค้างอีก มาเด้อพี่น้องเด้อมากินมะม่วงนำกันเด้อผู้ใดที่ยังเมาค้าง บ่เมาค้างก็มาได้ บ่เมาก็กินได้นะพี่น้องเนาะ อยากกินส้มแหน่วันนี้ก็อากาศมันก็เย็นเย็นในจักหน่อยพี่น้อง มะม่วงเต็มจาน จนบ่เห็นฮอดแจ่วพี่น้อง ว้าแจ่วอยู่ลุ่มเนาะ นี่จ้า แจ่วหวานนั่นเองเนาะ สลัดตำแจ่วหวานเนาะพี่น้อง มากินกันเลย อืม สวงเมาคักๆอืม อืม เมื่อคืนนี้สลากินเบียร์เนาะ กินเบียร์ตามโควิดว่าซั่น